ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ แล้วก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกที่วางเปิดได้ค่ะ เป็นไพ่ Hermit นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ไพ่ใบนี้มาบ่งบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ คุณรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวนะ อยากใช้เวลากับตัวเองนะคะ ไม่อยากที่จะ เข้าสังคมนะ ไม่อยากจะสุงสิงอะไรกับใคร แม้กระทั่งคนที่มีคู่เองเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากที่จะพูดคุยกับคนรักสักเท่าไหร่นะคะอ่ะมาดูกันต่อนะ ว่ามีเรื่องราวอะไรอีกบ้างนะคะ มีไพ่8ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่9ไม้ค่ะ บางคนนะคะที่เป็นโสดเนาะนะ ที่ไม่อยากจะไปสุงสิงอะไรกับใครนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยปิดกั้นตัวเองก็ได้นะ ไม่เปิดใจรับความรักใหม่ๆ ไม่เปิดใจรับสังคมใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะอาจจะเผชิญปัญหามาในอดีตก็ได้เนาะ เรื่องความรักที่มันคาราคาซังนะคะ หรือว่าความรักที่มันรู้สึกว่าทำให้เราท้อแท้เศร้าใจอ่ะ เราก็เหมือน ไม่อยากที่จะมีความรักอีกแล้วอะประมาณว่ายอมแพ้ <coughs> ขอโทษค่ะ ประมาณว่ายอมแพ้ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยแบบว่า งั้นฉันอยู่คนเดียวแล้วกัน ไม่อยากมีใครเลยในช่วงเวลานี้อ่ะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะมาดูกันต่อนะ มีไพ่ Justice ค่ะ แล้วก็ไพ่5เหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ เมื่อไพ่5เหรียญขึ้นมา Justice ขึ้นมานะคะ กวางมองว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่เท่าเทียมกันสักเท่าไหร่ คุณอาจจะรู้สึกอยากที่จะเข้าหาอีกฝ่ายมากๆเลยนะคะ อยากที่จะพูดคุย อยากที่จะอยู่ด้วยนะคะ อยากจะใช้เวลาร่วมกันเนี่ย แต่ว่าอีกฝ่ายเนี่ย มีความแบบเฉยเมยนะคะ บางครั้งบางคราวเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ด้วยซ้ำไม่รู้ว่าเขาอะยังรักเราอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้เลยนะคะนะเขาไม่แสดงออกค่ะว่าอยากจะอยู่กับเรา หรือบางครั้งบางคราวเนี่ยเรามักจะเป็นฝ่ายที่จะต้องโทรหาเขาตลอด เป็นฝ่ายที่แบบเฮ้ยชวนไปทานข้าวไปดินเนอร์ไปด่งไปเดทอะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้ว ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยเหมือนเราอาจจะรู้สึกไปฝ่ายเดียวก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกได้ว่าเราโดนเอารัดเอาเปรียบ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะ แบบว่าไปทานข้าวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แชร์กันเลยนะคะก็อาจจะเป็นฝ่ายเราที่เราต้องออกตลอดเวลาแล้วออกทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะเกิดการเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนะคะใครที่รู้สึกว่าสบายสบายอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะคะ แต่ข้อ2เนี่ยจะเป็นเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะ เขารู้ใช่ไหมว่าคุณเนี่ยชอบเขาเขารู้ใช่ไหมว่าคุณเนี่ย มีการเทใจให้เขาเขาก็จะใช้ตรงเนี้ยเป็นประโยชน์ ว่า ในเมื่อคุณชอบเขาเนี่ยคุณต้องทำอะไรหลายๆอย่างให้กับเขา นะทั้งที่บางทีอ่ะคนรักกันอ่ะ มันควรที่จะทำให้กันและกันเนอะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายเสมอนะคะอาจจะเป็นในกรณีนี้นะเห็นไหมดูจากไพ่5เหรียญนะคะมันเป็นไพ่ที่มีความแบบเศร้าใจน้อยอกน้อยใจนะคะหรือเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณซ้ำๆเนาะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวก็ได้อยากที่จะปิดตายหัวใจอะไรแบบนี้นะคะนะหรือ คุณเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะว่า ฉันน่ะอุตส่าห์เปิดใจแล้วดันไปเจอใครก็ไม่รู้ใครคนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยมาเอารัดเอาเปรียบฉันอีกอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะมีไพ่3ดาบ เห็นไหม มีดดาบเนี่ยแทงกลางหัวใจเลยใช่ไหมคะการที่คุณอยากอยู่คนเดียวเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาก่อนรักที่เคยเจอเนี่ยก็อาจจะเป็นรักสามเศร้า รักสามเศร้ารักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรแบบนี้นะคะก็รู้สึกว่ามันเจ็บปวดใจมากทีเดียวนะคะนะหรืออาจจะเป็นความรักที่กวางพูดมาก่อนหน้านี้ค่ะความรักที่โดนเอารัดเอาเปรียบอะไรแบบนี้นะคะนะหรือว่าเป็นความรักที่เรารู้สึก ทำให้กับเขามากอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะนะ มาดูต่อนะมีไพ่ Chariot นะคะคนที่คุณคุยอยู่นะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะหรือไม่คนนี้ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมค่ะ มีความต่างค่อนข้างเยอะค่ะต่างความคิดก็ได้นะคะเหมือนเวลาคุยอะไรกันทีเนี่ยทะเลาะกันตลอด แล้วดูเหมือนว่าเขาคนนี้ไม่ค่อยยอม นะไม่ค่อยยอมเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่แบบต้องเอนเอียงเข้าหาเขาเสมออ่ะเดี๋ยวก่อนกวางขอชี้แจงนิดนึงนะ สิ่งที่กวางพูดไปนะคะสามารถสลับฝั่งกันได้ด้วยนะแต่ว่ากวางจะพูดไปในทิศทางเดียวนะคะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาแล้วกวางก็จะได้ไม่งงเองเนาะ นะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงว่าเรามีความคิดความต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะเวลาพูดคุยอะไรกันอ่ะ ทะเลาะกันตลอดนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะมั่นใจว่าเขาถูกมั่นใจว่าตรรกะเขาเนี่ยคือดีสุดๆเลยนะคะนะแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะเป็นไพ่ Hermit เนาะนะเป็นไพ่ถ้าแปลก็คือเป็นไพ่ฤาษีใช่ไหมคะดังนั้นค่ะกวางมองว่าตัวตนของคุณเนี่ยคุณเป็นผู้ใหญ่ คุณเป็นผู้ใหญ่มากพอ นะแต่ว่าเขาเนี่ยจะมีความแบบ ใจร้อนนะคะแล้วก็ หุนหันพลันแล่นอย่างเงี้ยนะคะ นะ พอความเป็นผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยคุณก็ไม่อยากที่จะไปทะเลาะด้วยหรอก เธอไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไรเฉยๆไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนี้ในช่วงเดือนมีนาคุณจะรู้สึกแบบว่า เฮ้ยไม่อยากมีปากมีเสียงอะไรกับใครฉันอยากอยู่คนเดียวอะอย่ามายุ่งกับฉันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะต่อมาค่ะเป็นไพ่ The Moon นะคะ The Moon เนี่ยก็แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะที่คุณรู้สึกว่าณตอนนี้คือ มันเหมือนคุยกันมานานแล้วอะ แล้วก็ยังไม่รู้สักทีอะว่าเธอกับฉันเป็นอะไรกันนะคะแล้วก็มีความรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยมีลับลมคมในเนาะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือเราเนี่ยพยายามเข้าหาเขา มากๆเลยนะคะนะ พยายามทำดีกับเขาพยายามล้วงจิตล้วงใจเขาเนี่ยแต่ว่าเหมือนตัวเขาเนี่ยก็ยังไม่เปิดใจให้เราสักทีนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกเฮิร์ตอะ ว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะมีอนาคตหรือเปล่านะ เป็นแบบนี้นะหรือไม่อะค่ะความรักความสัมพันธ์เนี้ยที่มันมีปัญหาเนี่ยมันอาจจะเป็นความรักสามเศร้าไปเลยก็ได้นะ แบบว่ามีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นคน ที่จะ เลือกเดินออกมา แบบยอมแพ้ก็ได้ ไม่รู้แหละว่าคุณจะมา มาคนแรกหรือมาคนสองมาคนสาม แต่มันจะเป็นอารมณ์ที่ว่า โอเคไม่เอาละ เหนื่อยจังเลยอะ ความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยเหลือเกินอะมันแบบมันทิ่มแทงหัวใจฉันเหลือเกินเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆในเรื่องของการนอกใจหรืออะไรแบบนี้หรือว่าการโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะการที่เรารู้สึกได้ว่าเขามีอะไรปิดบังเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆเนี่ยมันทำให้เราปวดใจ ประมาณนี้นะคะต่อมาค่ะมีไพ่7เหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ7เหรียญเนี่ยมันเป็นความ น่าเบื่อหน่ายเนาะเป็นความเซ็งในความสัมพันธ์นะคะหรือไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกว่าณตอนนี้ค่ะถึงแม้คุณมีความรู้สึกว่าอยากที่จะยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ แต่มันเป็นแค่ความคิดที่อยากจะเดินออกหรือเปล่า มันเป็นแค่ความคิดแบบนี้มาหลายครั้งหลายรอบแล้วแต่ก็ยังไม่เคยเดินออกจากเขาได้สักที นะคะเพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยค่ะเป็นไพ่เด็กถือถ้วยเนอะ แล้วเมื่อกี้ไพ่มันอยู่ในลักษณะที่กลับหัวนะคะนั่นหมายถึงว่า ตัวเราเนี่ยพยายามมากเลยในการที่จะโฟกัสตัวเอง แต่ว่าทำไม่ได้สักทีอ่ะ <laughs> มันเป็นอารมณ์นี้นะคะนะเมื่อมีไพ่3ดาบขึ้นมานะคะนั่นกวาง ขอฟันธงเลยค่ะว่าคนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะที่มาฟังเนาะมาส่องเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ รู้สึกรักเขานั่นแหละ ถึงได้ปวดใจ ถ้าไม่รักแล้วจะปวดใจหรอ ใช่ไหม นะต้องรักเขามากๆถึงได้ปวดใจต้องคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไว้มากๆนะคะ คาดหวังไว้สูงนะว่าความสัมพันธ์ที่จะมีความชัดเจนว่าเราจะสองคนมีอนาคตร่วมกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ นะ พอมันไม่ได้เป็นไปตามหวังมันก็รู้สึกเจ็บปวดนะคะ อ่ะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็โอเคนะคะตรงที่ว่าคุณเนี่ยมีความคิดที่อยากจะมาโฟกัสตัวเองเนาะ หรือไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกว่าเขาคนนั้นค่ะเขาเป็นคนที่โฟกัสตัวเอง ไม่เคยจะโฟกัสคนอื่นเลยนะคะไม่เคยคิดเผื่อคนอื่นนะคะคิดถึงแต่ตัวเอง เป็นแบบนี้ก็ได้นะ อีกราศีหนึ่งที่กวางเห็นนะคะก็จะเป็น ชาวธาตุน้ำนะคะคนที่คุณคุยอยู่เนาะอาจจะเป็นชาวราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะดูวันที่ได้ด้านล่างนะจ๊ะ ใครที่มีเรื่องราวประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะก็สามารถมาดูส่วนตัวได้นะหรือว่าจะไปดูหัวข้ออื่นๆก็ได้นะคะนะกวางทำเอาไว้หลาย EP ค่ะหลายหัวข้อนะคะลองเลือกดูเอาเนาะ อ่ะมาดูกันต่อนะกวางขอดูไพ่หน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกเรื่องราวอะไรอีกบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะใบแรกค่ะ5ดาบ คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยว นะคะคุณจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะ แล้วก็7ไม้ค่ะ ไม่ออกไม่ออกไม่มาQueen of Cup แล้วก็ตามด้วย1เหรียญค่ะ กวางพอเข้าใจแล้วนะคะที่ไพ่บอกเนาะว่าในช่วงเดือนนี้ ตัวคุณเนี่ยค่ะกวางคิดว่ายังคงให้โอกาสเขาอยู่นะเพราะมีไพ่ Queen of Cup ตัวคุณก็ยังคงรักเขาอยู่นะคะ เนี่ยเป็นไพ่แห่งความรักเลยนะคะอยากที่จะทนุถนอมแล้วก็อยากที่จะให้โอกาสเขาอยู่ นะ ตัวคุณก็จะพยายามเหมือนเดิมค่ะพยายามที่จะเข้าหาเขาพยายามที่จะเจรจาพยายามที่จะพูดคุยอะไรกับเขาเนอะ สิ่งที่วางพูดไปอย่าลืมนะมันสามารถสลับกันได้ก็อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่พยายามที่จะเข้ามาหาตัวคุณอะไรอย่างนี้นะคะนะแต่กวางบอกเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ค่ะมันจะมีความเหนื่อยหน่ายเนาะนะแต่ว่ากวางคิดว่ามันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละอาจจะเป็นช่วงนี้ที่มีดาวหลายดวงเดินถอยหลังกันระเนระนาดเลยนะคะนะทำให้ชีวิตเราดูแล้วเชื่องช้านะคะ นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเดือนนี้ผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะเริ่มดีขึ้นเนาะอ่ะ ก็นะในช่วงเดือนนี้ค่ะคุณก็ ยังโฟกัสอยู่ที่ตัวเขานะคะนะ แล้วก็จะมีความรู้สึกแบบว่าเหนื่อยหน่อยนึงนะคะ อ่ะกวางขอเพิ่มเติมนะคะในมุมมองของเขาแล้วกันนะคะในมุมมองของเขาว่าณตอนนี้เขาคิดอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะ10ถ้วยใครที่เป็นครอบครัวกันอยู่นะคะกวางก็คิดว่าเขาก็ยังไม่ได้จากคุณไปไหนเนาะเป็นครอบครัวเป็นแฟนกันนะคะก็ยังคงอยู่ด้วยกัน เหมือนประมาณว่าคุณทะเลาะกันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วหรือเปล่าคือทะเลาะกันงอนกันทะเลาะกันงอนกันอยู่อย่างเงี้ยเป็นแบบทุกๆวันอยู่แล้วหรือเปล่านะ <laughs> มาดูกันต่อนะคะเด็กถือเหรียญค่ะ ตามด้วย Queen of Coin ค่ะ คุณยังเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาเสมอนะเนี่ยในมุมมองของเขานะแล้วก็ Page of Wands ค่ะ นะคะแล้วก็1ดาบค่ะ มีไพ่คนค่อนข้างเยอะนะกวางเปิดมา5ใบในความคิดของเขามีไพ่คนไปแล้ว4ใบนะนั่นหมายถึงว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเยอะแยะมากมายอาจจะเป็นเรื่องของมือที่3ก็ได้นะคะหรือว่าคนอื่นๆเข้ามาหรืออาจจะเป็นครอบครัวของเขาที่มาจุกจิกจู้จี้ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะนะในตอนนี้ค่ะในความคิดของเขาเนี่ยเขาพยายามที่จะมาโฟกัสที่คุณนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะมันจะเป็นความคิดหรือว่ามันจะเป็นการที่เขาจะลงมือทำแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าความคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นในอนาคตอะเนาะมันยังมีความหวังอะนะคะนะ เขาก็อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือ1ดาบ1เลข1คือการเริ่มต้นใหม่แล้ว1ดาบนี่หมายถึงว่าตัดปัญหา นะตัดปัญหาอะไรที่มันรู้สึกว่าทำให้คุณเนี่ยไม่สบายใจนะคะเขาอยากจะตัดปัญหาไปแต่ต่างกับที่คุณนะ ที่วางเปิดมาหน้านี้มี1เหรียญก็จริงนะคะแต่มันเป็น1เหรียญที่แบบ reverse เนอะ ตัวคุณเนี่ยค่ะก็เหมือนถามว่าจะให้โอกาสเขาซะทีเดียวไหม ก็ไม่เชิงว่าให้โอกาสเขาซะทีเดียวเนอะก็เหมือนแบบดูดูไปก่อนเหมือนประมาณว่าคุณตั้ง limit ไว้ในใจแล้วอะ ว่า ถ้าครั้งเนี้ยหล่อนทำกับฉันไม่ดีอีกเนี้ย ฉันจบเลย มันอาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้แบบนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะในการที่เราจะตั้ง limit อะนะคะ นะอย่าให้ใคร มาทำร้ายเราซ้ำๆซากๆนะคะนะต้องตั้ง limit เอาไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณกันนะคะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างใบแรกค่ะเป็นไพ่6เหรียญค่ะ แล้วก็ The Star ค่ะ แล้วก็ King of Cups ค่ะ แล้วก็ Hangman ค่ะ ขออีกหนึ่งใบเนอะ แล้วก็9ดาบค่ะ พอเข้าใจละ ในไพ่ที่ขึ้นมาค่ะมันมีคำว่ารักอยู่เนาะดังนั้นกวางก็บอกเลยค่ะว่าเขาคนนี้ค่ะมีความรักให้คุณจริงๆนะคะมีไพ่ King of Cups มีไพ่ The Star ขึ้นมานะคะแต่เหมือนว่าเขาอะไม่รู้วิธี ทำดีกับคนอื่นมั้ง <laughs> ไม่รู้วิธีปฏิบัติดีกับคนอื่นนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาหรือมีปมอะไรในใจหรือเปล่าทำให้เขาไม่รู้วิธีการที่จะ พูดคุยกับคนอื่นแบบสันติวิธีอะไรแบบนี้นะคะเหมือนว่าชีวิตประจำวันเขาก็จะโฟกัสกับตัวเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะที่ไพ่ขึ้นมาค่ะว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีให้คุณจริงมีความรู้สึกรักเลยแหละนะคะแต่ว่าเขาอ่ะก็มีปัญหากับตัวเองว่า อาจจะมีปัญหารอบข้างเยอะแยะมากมายนะคะหรือปัญหากับตัวเองเลยว่าเขาแสดงออกไม่เป็น ไม่รู้ที่จะถ่ายทอดยังไงว่า ความรู้สึกดีมันถ่ายทอดยังไง คำว่ารักเนี่ยมันถ่ายทอดยังไงทำไม่เป็น นะคะ นะอาจจะเป็นในรูปแบบนั้นเพราะว่ามีไพ่6เหรียญขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตัวเขาก็อยากดูแลคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรู้สึกเขาก็อยากดูแลคุณค่ะแต่ถ้าเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่เขาไม่พร้อมเนอะ กระเป๋าโบเบ๋อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เขาไม่สามารถดูแล คุณได้เต็มที่ก็มีการเอาเปรียบคุณบ้างนะคะเพราะว่าในสถานการณ์ความรักเราเปิดขึ้นมาว่า บางคนเนี่ยอาจจะโดนเอาเปรียบในเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้ด้วยนะคะนะส่วนในเรื่องของความรู้สึกกวางคิดว่าเขาอะแสดงออกไม่เป็นนั่นแหละ นะ คุยกับคนอื่นดีๆไม่เป็น กวางคิดว่าคนนี้เป็นคนอัธยาศัยดีกับคนอื่นนะหมายถึงว่าคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเพื่อนเขาหรืออะไรแบบเนี้ยคนที่หน้าใหม่ๆเข้ามาเขาอัธยาศัยดีนะแต่ว่ากับเราเนี่ย เขาจะมีความเย็นชาเล็กๆนะคะเหมือนทำกับเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้นะเวลาคนที่คบกันมานานๆแล้วค่ะ ความเกรงใจอะไรแบบนี้มันลดน้อยลงค่ะคุณขา นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งปัญหาเหมือนกันเนาะสำหรับคนมีคู่นะคะนะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความหน่อยค่ะว่ามีข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะหรือความในใจเนาะ ไพ่อันนี้ค่ะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในความคิดของเขาเขาบอกว่าณตอนนี้ค่ะเขายังไม่พร้อมนะคะยังไม่พร้อมที่จะ มีคอมมิชเมนต์อะไรแบบนี้นะคะนะ หรือมันอาจอีกในหนึ่งสำหรับคนมีคู่ก็ได้นะคะว่า เขาไม่พร้อมที่จะแก้ปัญหาหรือไม่พร้อมที่จะเข้ามาคุยกับคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะ อย่าว่าแต่คุณอยากที่จะปลีกวิเวกเลยตัวเขาก็อยากที่จะหนีปัญหาเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าในตอนนี้เขาอ่ะไม่สามารถที่จะสู้กับความรู้สึกของเขาได้ นะไม่รู้ความรู้สึกแบบไหนอาจจะเป็นความรู้สึกแบบบวกก็ได้หรือเป็นความรู้สึกแบบลบก็ได้นะคะอีกใบหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเขาปวดหัวมากเลยในช่วงระยะเวลานี้นะคะ กวางคิดว่าคุณเองก็ปวดหัวไม่แพ้กันนะอ่ะนี่ก็คือเรื่องราว ระหว่างคุณกับเขาในเดือนมีนาคมนี้นะคะใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะสิ่งที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะชื่อเล่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงนะคะชื่อเล่นก็ได้นะคะหรือว่าอยากให้ดูแบบคนคุยอะไรเงี้ยมีหลายคนก็ list มาเลยค่ะว่ามีกี่คนอะไรเงี้ยแล้วก็ถามมาเลยค่ะว่าถ้าเกิดคุยกับคนนี้แล้วจะดีไหมดวงจะสมพงษ์กันไหมไม่ต้องถามกวางว่าแบบคนนี้จะเป็นคู่แท้ไหมจะได้แต่งงานไหมอะไร เอาแค่ว่าคนเนี้ย คบกันแล้วจะเป็นยังไงบ้างดวงจะสมพงษ์ไหมจะเกื้อหนุนกันดีไหมแบบนี้น่าจะเหมาะสมกว่าเนาะอ่ะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะวันนี้ก็กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย